เสิร์ชโทรมาคือบ่รับวะเสิร์ชเอามันได้แท้ดอดรับโกนถาดถาดอยู่บัดนี้เสิร์ช
อืม
เสิร์ช
อืม
เฮ้ยมารับได้รับดีแท้
โอ้ยเจ้าไปจังไดมาจังไดยายจงเฮ้ยคนกำลังนอน
โอ้ยโทรมาบ่เห็นรับโทรศัพท์ก็จังว่ามาเองนี่ล่ะ
อืม
ว่าสิมาสั่งหมักทั่วจักโลเขาว่าสวนโตน่ะหมักทั่วงามงาม
เออมันก็งามแล้วเนาะก็ข่อยใส่เนี่ยบุญมาฟาดโกบุญมามิกฟอดนี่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 
โอ้นี่บ่
เออน้ำบุญมาพันดวงนะโทรหาเพิ่นก็ได้ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่เขาส่งฮอดบ้านพุ่นน่ะข่อยใส่อัน้นี้ละ
โอ สั้นดอกตี
เออ
โอ้ยยายสิซื้อมาใส่อยู่ดอกสั้นแต่ว่าอั่นเช้าไปเก็บบักทั่วให้ยายนะยายสิไปเพ้นทีนี้มันสิบ่ทันเดี๋ยวนี้สิไปซื้อเลข
อืม หึซื้อเลขบ่
เออเขาสิส่งก่อน
เอามือนี่เลขออกวะ
เอาก็เลขออกมือนี่ตัวได้ตัวใดบอกยายแน่
เออขันเว้าเรื่องเลขยายจงเมื่อกี้นี่แหมข่อยฝัน
เอา
มีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกแหม
ปาดนอนว่างหันนะ
ข่อยเบิ่งแล้วป๊าดมันคือคือบอกชัดเถอะวะตัวเลขนี่
โอ้
นู่นแดงนู่นบักคักเลยชัดเจนขนาดเลยเด้
ปาดตัวใดล่ะสูตรบอกยายแน่
ข่อยซื้อคักข่อยสิทุ่มเลยอุ้ยแต่ว่าเพิ่นว่าจังซี่แหมยายจงเพิ่นบอกว่าอย่าบอกไผแหม
ห้ามบอกผู้อื่นพร้อม
เออเพิ่นว่านั่นเสิร์ชถ้าอยากรวยเด้อถ้าอยากมีเงินมีคำโตไปซื้อเอาเลย
อืม
ข่อยว่าคันบอกผู้อื่นไปข่อยย้านมันบ่คิวหั่นนะ
เอาจังสี่คันบอกบ่ได้เขียนใส่กระดาษให้ยายก็ได้
มันก็สิมันบ่แม่นอีกล่ะยายจง
โอ้ยผีเอียงมันจะขี่ที่ฮอดบอกผู้อื่นบัดนี้บอกบ่ได้ยายก็สิไปซื้อเองดอกซั่นนะ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นเนาะบ่ได้บอกว่าให้
เขาสิส่งก่อน
บอกไผดอก เอ้าเดี๋ยวยายจง
เอาแม่นหยัง
อย่าฟ้าวไปข่อยฝากแหน่
ฝากหยัง
เอาจักสองร้อยคูณสองร้อยไป
สองร้อยคูณสองร้อยตัวใดล่ะ
เออ หกหกว้าย
เออ
อุ๊ย
ซื้อให้ดอกสองร้อยตี
เออโอ้อุ๊ย
โอ้ยได้แล้วบาทนี้
เออแต่ว่าเจ้าลงบินเจ้าเด้อเจ้าจะบอกไผเด้อถือบ่น้อกูเพิ่นคือว่าบ่ให้บอกไผวะ